ก็วันนี้นะฮะมีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคัน นะเป็นรถมาจากศรีสะเกษหัวหน้าสอนขับมานะฮะโอ้โหทรงสูงๆเลย นะมาดูกันครับ เพิ่งมาถึง เหมือนกันคันนี้ จึงเจริญ จึงเจริญน่าจะอยู่ประมาณสิบเอ็ด สิบเมตรสิบเอ็ดเมตรสูงกว่าคันนั้นนะสูงกว่าคันส้มนั้นครับ นี่ครับเป็นทรงเหมือนมังกร มังกรเอสหรือเปล่า เราเรียก ศรีสะเกษ โอ้โหยางยังสวยเลยอะ เห็นข้างเดียวในยางนี่ยังสวยเลยดูดิกระทะ อย่างเลี่ยมเลย บีสโตนด้วยข้างหลังบีสโตนโอ้โหยางนี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่แล้วมั้งนี่ ยางนี่ดูดิ สิบเอ็ด อาร์ เนี่ย เฮ้ยกระทะทำไมมันเป็นอย่างนี้ ทำไมเป็นร่องอย่างนี้ เนี่ย โอ้คันนี้จะทรงแปลกหน่อยนะฮะ ประตูมันจะอยู่ข้างหน้าแล้วก็อยู่กลางนะท้ายไม่มีนะ เนี่ย เป็นคัสซีฮีโน่ บี เอ็กซ์ นะ ตัวนี้คัสซี ฮีโน่ บี เอ็กซ์ เนี่ยท้าย สีอาจจะ ไม่เงาเท่าไหร่นะครับถ้าดูตัวจริง นะฮะแต่มันก็ยังโอเคอยู่ครับสี ตรงนี้ก็เริ่มมีอาการ แตกแล้วครับในข้างหลัง นะฮะ ตัวนี้ตัวล็อกแจ๋วเลย ทำตัวล็อกโอ้ยางครับ ยางไม่ถอดนะขอขายยกคันก่อนถ้าขายไม่ได้ค่อยว่ากันนะครับคันนี้ นะเดี๋ยวลูกค้าจะถามเรื่องยางนะครับดูดิ ยางป๊อด เอาลองทายมาดูเส้นใหม่นี่ราคาเท่าไหร่ นะฮะนี่ยางบิสโตนนี่ ช่วงล่างฮีโน่ครับ เครื่องเป็น เอช โอ เจ็ด สี่ Turbo นะ ตัวนี้นะครับนี่ที่จะเป็น ตัวตัวเครื่องเล็กนะ ตัวนี้เทอร์โบน่าจะกี่แรง เจ็ดสี่ตัวนี้น่าจะสองร้อยสิบประมาณนี้ครับ แบตเตอรี่ใหญ่ โอ้โหดูครับ ดูภายในก่อนไป เดี๋ยวไม่ได้เจอนานแล้วนะฮะนี่อันนี้น่าจะแต่ลมแบบ โอ้โห ตัวนี้เป็นแต่ลมแบบไม่ใช่ใช้ไฟฟ้านะใช้ใช้ลมผ่านเลยนะฮะนี่ฮะ โอ้โหแต่ลมอย่างดังเลย นี่เบาะเบาะก็ยังโอเคอยู่ไม่ต่ำเกินไป นะฮะนี่อันนี้ไม่หม้อแปลงครับ เครื่องเสียงใช้ได้นะรถ ยังสะอาดสะอ้านอยู่เลยครับนี่ตรงนี้ ไป ไปดูภายในครับ อันนี้ตุ๊กตาหายแล้ว ปกติจะมีตุ๊กตาสีก็เริ่มมีแตกแล้วนะ นะฮะ กันยาครับ เหลืออีกกี่เดือน สองสามเดือนนะฮะ เนี่ย ไปเดี๋ยวไปดูภายในครับ มียางแล้วก็อันไหน ที่ได้ที่หนึ่งน่าจะเป็นเครื่องเสียงนะฮะที่ผม นี่ครับเอา ผ้ามาคลุมไว้อย่างดีเลยเครื่องเสียง นี่เครื่องเสียงครับ ระบบไฟอันนี้มิก อันนี้ Android อันนี้ปลั๊กโอ้โหปลั๊กเยอะแยะเลย น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์มาอยู่ตรงนี้ นะปี มีขยายอยู่ข้างหลัง คือลองคอมเมนต์มา ทีนะฮะ ส่วนมากลูกค้า พวกรถบัสพวกรถอ่า รถกระบะหรือรถอะไรที่แต่งเครื่องเสียงมาแล้วเนี่ย ทำไม ขายรถออกไปชอบถอด นะผมก็ งงอยู่นะ เนี่ย รถคันใหญ่ๆไม่เสียดายแต่เสียดายเครื่องเสียงส่วนมากผมเห็นหลายคันแล้ว นะครับไปเจอคันหนึ่งไปซื้อรถบัสอย่างนี้แหละเครื่องเสียง เต็มๆอย่างนี้แหละนะฮะแต่ พอซื้อเสร็จไม่ได้ตกลงกัน พอไปเอาทีนี้ รื้อเครื่องเสียง หมดเลย นะ ผมก็งงอยู่ นะฮะโอ้โห มีที่ล็อกไว้ด้วยครับ ถ้าไม่ล็อกเนี่ยไปแล้วนะเนี่ยไมค์สองอันนี้ เพราะมันเป็นไมค์ลอยครับ แอล อี ดี ครับทีวี ขยายตัวนึง ระเบิด นะครับภายใน ไฟไซเรนมีครับ เป็นเบาะสองสอง นี่ไฟเลยนี่ พัดลมพัดลมมีหมด ข้างหลังจะเป็นโซฟานะ คันนี้ นี่ฮะ ประตูจะขึ้นลงตรงกลาง แล้วก็ข้างหน้า ข้างหลังจะเป็นโซฟา นี่ฮะ ข้างหลังก็ตู้เครื่องเสียงก็โอเคอยู่ครับยังไม่มีการถอด นี่ครับเครื่องเสียง เครื่องเสียง ดังดีอยู่นะฮะดังดีอยู่ แต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้ถ่าย นะโอ้มีทีวีตรงนี้ให้อีกหนึ่งอันครับ ก็น่าจะรับงานได้อยู่นะ สภาพนี้นะฮะเป็นเครื่องยนต์เล็กนะฮะประหยัดน้ำมันตรงนี้ เอารายละเอียดเพิ่มเติมก็เดี๋ยวโทรมานะครับพี่เบอร์พี่ชายนะ เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ สอง หก สาม สี่ สอง นะ เพราะว่าผมยังไม่รู้นะ เพราะว่ารถคันนี้พี่ชายเป็นคนซื้อนะ ผมไม่ได้เป็นคนซื้อ พอดีเขาติดต่อมาทางพี่ชาย นะฮะ เครื่องดี อ่ะก็ สวยๆอยู่ครับพอได้อยู่นะสวยสะอาดสะอ้านดีอยู่ มีไฟมีอะไร เนี่ย บางทีเนี่ยผมเห็นเนี่ยต่ำประมาณนี้แหละรถบัสนะฮะเขานั่ง นั่งได้ไงใช่ขับไม่ได้เลย เอ๋อก็ให้ใครหาอยู่นะฮะจึงเจริญครับนะฮะ ก็ลองมาดูได้ครับ นะที่ร้านมาวินเชียงกงนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ